ลักกี้ทำอะไรครับ นอนแช่น้ำไปด้วยมัมมัมไปด้วย สบายใจเลยนะ วันนี้มาม่าจะสร้างบ้านใหม่ให้นะ รู้เปล่า เดี๋ยวจะเอาลักกี้ไปปล่อยที่สนามหญ้านะคะ มาเร็วลักกี้ ที่สนามหญ้าเขาก็จะได้เดินเล่น จะได้เดินกินอาหารอย่างสบายใจเนาะ ไปออกไปข้างนอกกัน มีต้นฟันสิงโตให้เลือกกินมากมายเลยนะลักกี้ อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาม่าจะไปสร้างบ้านใหม่ให้ นี่นะคะบ้านใหม่ของลักกี้ กุ๊กไก่เอาก้อนซีเมนต์นะคะ ที่พี่มิกซื้อให้เนี่ยมาวางกั้นบริเวณบ้านเขาเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะ แล้วก็เอาต้นสมุนไพรที่เป็นอาหารของลักกี้นะคะ มาปลูกเอาไว้ แล้วก็เหลือไว้ว่างๆบริเวณตรงมุมนั่นนะคะ เพื่อจะเอาไว้สร้างบ้านให้ลักกี้นั่นเอง นี่นะคะ บ้านหลังน้อยของลักกี้ทำจากกะลาแล้วก็เศษไม้นะคะ เดี๋ยวจะวางเอาไว้มุมนี้กะลาพวกนี้นะกุ๊กไก่เป็นคนเลื่อยตัดออกเองนะคะ ทุกส่วนเลยแล้วก็ขัดทำความสะอาด ส่วนพี่มิกก็หาเศษไม้ชิ้นนี้มาให้นะคะ เราทำจากของเหลือๆทั้งนั้นเลยนะ บ้านของลักกี้นะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะเตรียมขุดดินตรงนี้นะคะ เพื่อปรับพื้นที่ให้มันวางแผ่นไม้ได้เนาะ ลักกี้ยังตัวเล็กอยู่นะคะ จะได้ปีนได้ง่ายๆ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาน้ำราดพรมรอบๆเพื่อให้ดินมันแน่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดสวนให้ลักกี้สักหน่อย เจ้าใบแก่ๆของต้นฟันสิงโตก็ตัดมันออกไปนะคะ มันจะได้งอกใหม่ออกมาเรื่อยๆ เป็นอาหารให้ลักกี้กินเนาะ หันมาเห็นลักกี้ง่วงนอนแล้ว เวลาเขาอยู่นอกบ้านแบบนี้นะ เขาจะหามุดหญ้านอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลักกี้เข้าไปนอนในบ้าน สลึมสลือโดนปลุก คืนนี้นอนบ้านหลังเก่าไปก่อนนะลักกี้ เมื่อเอาลักกี้เข้านอนแล้ว กุ๊กไก่ก็มาตำเปลือกไข่ตากแห้งนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้โรยรอบๆบ้านของลักกี้ เพื่อป้องกันหอยทากแล้วก็แมลงนะคะ วันต่อมากุ๊กไก่ก็จะสร้างบ้านให้ลักกี้อีกหนึ่งหลัง เป็นบ้านแบบที่มีหลังคาเปิดนะคะ หลังจากสร้างเสร็จเราก็ต้องเอาน้ำมาพรมแบบนี้เพื่อให้ดินมันแห้งเนาะ แล้วก็จะรดน้ำต้นไม้ให้ลักกี้ด้วยนะคะ และตรงส่วนนี้กุ๊กไก่เอาหินก้อนเล็กๆมาวาง เพื่อจะทำบ่อน้ำเล็กๆให้ลักกี้นะคะ และบ้านอีกหลังนึงก็จะเอาเศษหญ้ามาวาง เพราะว่าลักกี้บางครั้งก็ชอบมุดหญ้านอนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ บ้านใหม่ของลักกี้มีจุดอาบแดดด้วยนะ กุ๊กไก่เอาเศษกะลามาฝังดินทำเป็นเนินเตี้ยๆนะคะ ให้เขามีทั้งหมด2จุดด้วยกัน บ้านหลังใหม่นี่ใหญ่กว่าบ้านเดิมของลักกี้ที่อยู่ตอนนี้ประมาณ3เท่านะคะ และลักกี้จะอยู่ในนี้จนกว่าเขาจะโตพอที่ ใครจะไม่รังแกเขาได้เหมียวเหมียวนั่นเอง แล้วเราจะปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอิสระในสวนเนาะ น่าจะประมาณสัก 3-4 ปีนั่นแหละ หันมาเห็นลักกี้ง่วงนอนอีกแล้วทุกคน เวลาเขาง่วงนอนนะเขาก็จะมุดหญ้านอนแบบนี้นะคะ เวลาที่อยู่ในสวนอยู่นอกบ้าน เดี๋ยววันนี้ลักกี้จะได้นอนบ้านใหม่ละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลักกี้จะเลือกนอนบ้านหลังไหนก่อนนะทุกคน โอ้โห ลักกี้ลีลาจังเลย รีบเข้าบ้านเร็วๆลูกมา แม่ช่วยเร็ว ที่เหลือไต่เข้าไปเอง เสียดายเนาะ ไม่มีเลขที่บ้านให้ลักกี้ทั้งสองหลัง ไม่งั้นเอาไปแทงหวยได้ ลักกี้จะเข้าหลังไหนนะ เลขที่อะไรนะ อะไรแบบนี้เนาะ เข้าไปแล้ว เย้ บ้านใหม่ คราวนี้นะคะ กุ๊กไก่ก็จะเอาตะแกรงมาครอบปิดเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แมวมารังแกเขาได้นะ เป็นของเหลือๆทั้งนั้นนะคะ ตะแกรงพวกนี้มาจากกรีนเฮาส์ที่มันเก่าแล้วก็หักแล้ว พวกเราก็เก็บส่วนที่เป็นเหล็กเอาไว้เนาะ เอ้ย แอบเห็นลักกี้ออกมาข้างนอก ออกมาทำไมอะ สงสัยเห็นแม่ทำอะไรแบบ ทำงานอยู่หรือเปล่า หรือว่าตื่นเต้นกับบ้านหลังใหม่ หรือว่าลักกี้จะหิว ไม่นะ น่าจะตื่นเต้นมากกว่า แล้วกุ๊กไก่ก็จะเอาแผ่นพลาสติกแข็งนะคะ มาวางบนบ้านลักกี้เพื่อป้องกันฝนให้เขาเนาะ แล้วก็วางตะแกรงครอบในส่วนที่เหลืออีกรอบหนึ่ง เสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนะคะ บ้านใหม่ของลักกี้ ดูลักกี้นะ ตรงมาที่บ่อน้ำเป็นอันดับแรกเลย ลักกี้นี่ชอบดื่มน้ำแล้วก็ชอบเล่นน้ำมากเลยนะ bye bye นะจ๊ะบ้านเก่า เหมียวเหมียวว่ายังไงกันบ้างลูก บ้านใหม่ของลักกี้ชอบไหม เสียโน่พี่ชายที่แสนดี